วันนี้จะสอน สาม คำนะครับคำว่า love handles คำว่า muffin top แล้วก็คำว่า spare tire เคยเห็นคนทำวิดีโอหรือว่าพูดถึงมีมีบทความแปลคำว่า love handles แต่ไม่ค่อยถูกนะครับ ก็เลยว่าจะทำวิดีโอสั้นๆ มีดไม่เกี่ยวครับ ผมเพิ่งจะทำเป้าใหม่นะครับ ก็จะลองดูว่ามันเป็นยังไง เพราะเป็นไม้อ่อนนะครับสำหรับมีดผมไม่เกี่ยวกับวิดีโอครับ โอเค เริ่มจากคำว่า love handles มันคืออะไร เดี๋ยวผมจะไปโยนมีดก่อนนะครับ ลองดูว่าเนี่ยเป้ามันเป็นยังไง โอเคอยู่ โอเค love handles หลายหลายคนชอบคิดว่ามันเป็นห่วงยางนะครับ หรือว่าแบบทั้งรอบเอวครับ จริงๆแล้วมันแค่เป็นส่วนด้านข้าง คนที่มีไขมันสะสมส่วนด้านข้างนะครับ มักจะมีอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ love handles ก็คือด้านข้าง ซึ่งตอนที่เราส่องกระจกนะครับ มันจะทำให้เอวของเราดูกว้าง แล้วที่มาของชื่อว่า love handles ก็คือตอนที่สองคนน่ะรักกันแล้วก็นอนด้วยกัน อาจจะเป็นที่จับนะครับ ที่จับก็แบบทางความรัก เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับข้างหน้า มันอาจจะรวมถึงแบบด้านหลังเล็กน้อยนะครับ แต่จริงๆมันเป็นด้านข้างนะครับ แล้ว spare tire ล่ะ spare tire คืออะไร อืมได้อยู่นะ เป้านี่ได้อยู่ โอเค spare tire มันคือ ในรถยนต์นะครับ ก็จะมียางล้อครับ นั่นแหละครับ ก็คือยางล้อครับ spare ก็คือสำรองนะครับ อาจจะเป็นไขมันที่เก็บไว้แบบสำหรับวันที่เราไม่มีของกินนะครับ ก็เป็น spare tire ซึ่งจริงๆแล้วคำนี้ก็ใช้กับผู้ชายมากกว่านะครับเพราะผู้หญิงโดยปกติเราไม่ได้สะสมไขมันตรงบริเวณนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้มักจะใช้กับผู้ชายมากกว่าที่จะมีไขมันทั้งแบบพุงและด้านข้างนะครับ spare tire แล้วคำว่า muffin top คืออะไร เมื่อเราไปกินเบเกอรี่นะครับนะจะรู้ว่าเนี่ยมัฟฟินมันคืออะไรแล้วข้างบนมันเป็นทรงแบบไหนนะครับ นี่มักจะเป็นผู้หญิงที่ใส่ที่แบบใส่กางเกงแบบรัดๆแล้วก็ไขมันนี่มันก็เป็นที่บริเวณเอวก็ดูทรงเป็น muffin top นั่นเองนะครับ ก็ทั้ง สามคำนะครับ ถ้าเราพูดถึง love handles มันไม่ได้เป็นคำด่านะมันก็น่ารักน่ารักนะครับ ไม่ใช่ว่าเนี่ย <laughs> เราอยากมีนะครับ แต่มันก็เป็นคำน่ารักคำว่า spare tire ไม่ได้เป็นคำด่าแต่ก็ไม่ได้ดี ส่วนของคำว่า muffin top แน่นอนครับ มันไม่ดีนะครับ เราไม่ควรจะบอกกับคนว่าเขามี muffin top you have a spare tire you have love handles you have a muffin top มันก็ <laughs> เนอะเราพูดถึงคนอื่นในแง่ลบก็ไม่ดีครับ โอเค นั่นแหละครับสามคำนะครับ love handles spare tire แล้วก็ muffin top โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะความมิกต่อนะครับ จะเพิ่มระยะทางไปเรื่อยๆ เจอกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ